มากินข้าวแลงกันครับมื้อนี้เฮ็ดแกงอ่อมเขียดใส่แมงละงำตัวเหนียว แมงตับเต่าสู่บ่าวเตอกินครับนี่แนวแซ่บกินอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง
จวดจวด
แต่บ่าวเตอเคยกินบ่เจ้า แกงอ่อมเขียดนี่อ่อมเขียดเนาะใส่ผักดางขมคำนี่ แซ่บได้นี่ ถือว่าเป็นแนวของมันเลยบ่าวเตอนี่
ผักขี้ส้มดังขมเนาะ
สุดยอดนี่แม่นผักดางขมแล้วก็มีมักถั่วแป๊บนี่ใส่นะแล้วก็มีไอ้ มากมะระขี้นกนี่เพื่อความขมความนัวนะ
ยำเข้าไป
แม่นครับขมกับกินปลาแดกปนสิกันกับข้าวคั่วหอมๆแซ่บได้
เอา มีโบราณเพิ่นเว้านะครับ คันสิไปเอาเมียนี่แสดงว่าใช้ได้ว่าซั่นคือบ่าวภูมิตำนี่ใช้ได้ครับนี่
แม่นแล้ว
เอาไปเป็นผัวได้เลยครับพี่น้อง
มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดนี่ ออกเผ็ดๆหน่อยนึง
มื้อนี้ครับบ่าวภูมิใจ เข้าครัวนะครับโชว์ฝีมือในการ แกงเขียดน้อยใส่ผักดังขม ซึ่งขั้นตอนนี้คือการ ตำข้าวเบื่อครับพี่น้อง จวดจวดครับจวดจวด
บ่ต้องเรียกอะไรเนาะ มันยัง
คลุกคลิกคลุกคลิก
น้ำมันยังข้นนะเมียน
อันนี้เต้ทิพย์กินเป็นไหม
เป็น
เป็นบ่ เต้หาว่ากินเป็นฮะ
นี่
โอ้บ่อยากเชื่อว่ะภูมิ
เอาสำนีเฮานี่เอาสำนี
บ่อยากเชื่อว่าบ่าวเต้เราสิกินเป็นเด้ครับเพราะว่าหน้าเราเกาหลีครับพี่น้อง
ข้างหม้อแล้วนี่หม้อเดือดเลย เอ้ยแนวกินบ้านเฮาครับ อาหารอีสานนี่แซ่บทุกแนวเด้ ก้อยซีนก้อยปลาลาบปลาด้วยแกงหน่อไม้เนาะตำบักหุ่ง
เออ
หมกเขียดอ่อมเขียดนี่แซ่บทุกอย่างเลยการแล้วนี่น้องเอ้ยแนวกินบ้านเฮา คุณนะผักเต็มอันเนี้ยผักนี่เต็มถ้วยนี่เต็มถาดผักนี่ แกงอ่อมเขียดนี่แห้งใส่แห้งแซ่บนี่ผักดางขมนี่
ผักดังขมเนาะ
แม่น ผักหยังผัก ดัง
ผักขี้ส้มดังขม
แม่นผักที่ส้มดางขมนี่ เกิดตามทุ่งนาครับหลังจากที่หมดยามเกี่ยวข้าวนะ ใส่แกงปลาข้อก็แซ่บนี่ ผักนี่แม่น
แม่นๆๆๆส้มๆขมๆ
แนวมันเลย บ่าวเตอนี่ ระหว่างที่เราให้หม้อฮ้อนนะเอากลับมาซอยนี่ใส่
ไข่
แกงอีสานหรือว่าแกงลาวนี่ขาดไม่ได้เลยหัวไชไข่ใบมะกรูดข่าใส่เพื่อมันหอมนะดับคาว
อืม
เอาใส่สามหัวพ่อแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่
แซ บครับบ่าวภูมิเราเฮ็ด คันบ่าวภูมินี่เข้าครัวเฮ็ดให้กินแล้วบ่ต้องห่วง ผู้ใดมาก็ได้กินได้แซ่บ
พี่น้องเอ้ยสุดยอดนี่ แห้งซอยแบบถี่ๆแห้งคักใดนี่แห้งแซ่บมาได้ย่ำนำบางเถื่อ
ปานเป็นพระเอกมิวสิกครับ
มันหอม
มีควันไฟพร้อม
เป็นไฟพี่น้องเอ้ยนี่
คักอีหลีเดะ บรรยากาศ
ซ้อมไว้ปีเตอร์ซ้อมไว้ อาหารอีสานครับมื้อนี้ครับกินสองอย่างมื้อนี้บ่าวเตอ อ่อมเขียดกับซอยจุ๊ เจียวขม
เออ
มื้อนี้
น้ำลายเหือยแล้วบ่เต้ฮะ
<laughs> หิวข้าวเนาะ
เต้หิวแล้วบ่เต้
เอานี่ ใส่บ้างอันนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อความแซ่บนี่ นั่น
มะระขี้นก
แม่นแล้วครับ
ยำแตกกรุบๆ
นี่ อ่อมอีสานเนาะถ้าเป็นแห้งขมเป็นคักเนาะใส่ผักกระเดาดังขมเนาะใส่เนาะ
แม่น
คักเลย
โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่แดนไกลเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นอเมริกานะครับ ออสเตรเลีย แคนาดานะครับ ไอซ์แลนด์ อังกฤษนะครับ แล้วก็มีหลายประเทศนะครับที่เป็น KFC บ่าวเต๋อบ่าวภูมิบ่าวเต้
นะครับ
ก็คิดฮอดคิดถึงนะครับอยากให้พี่ให้น้องได้มากินนำกัน
หมดโควิดด่านเปิดมาได้เบาเตอเด้อเอิร์ธ FC จะมาคอยจะเฮ็ดสู่กิน
ได้การ
เนาะต้มไก่ลาบปลาน้ำโขง แนวแซ่บนะ
พี่น้องครับ ได้ยินแล้วเนาะครับเนาะบ่าวภูมิเราเว้าเองเด้ครับนี่
จะหากินยากครับมาโลดครับมาโลดเบาเตอ ระหว่างท่าหม้อเดือดเฮาซิมเจียวเป็นยังนี่ นี่นะนี่ซอยจุนี่เบาเตอนี่ข้างหน้า
เอาไหม เอ อๆๆมา
เอายังเจ้าเอายัง เจ้าจะกินยังนี่มันจะมีเนื้อกับตับตะหวานเนาะนี่
เอาตับก็ได้มา เอาตับก่อนมา
พี่น้องครับนี่อาปากสิป้อนนี่
โอ้โฮ
<laughs> โอ้ยพี่น้องนี่ข้างหน้านี่
ย้านหมู่บ่ได้กินนำนะคันเอาเบิดหั้น
จุตับนี่จุตับนี่
เออส่ำนั้นล่ะ เต้มักเดะน่ะ มักบ่เต้ กินเป็นอยู่บ่เต้น่ะ จุน่ะ
เป็นครับ
ฮ้วย หน้าเกาหลียังกินเป็นแท้วะ เต้ แบบนี้เราไปนำกันยากเดะเต้ โดยเฉพาะผู้สาวครับ คันไปกับเต้ทริปนี่โอ้โฮบ่าวเต๋อนี่เบิดเลยครับเบิดโอกาสเลย หน้าคือบ่าวเต๋อนี่บ่ได้เลยครับไปกับบ่าวเต้นี่
ครับไม่น่านี่พี่เตย
เอามึงดูเอา
ข้างหน้านี่เอานี่อยากมาตีเข้ามานี่
เอาภูมิเอามึงดู
พี่น้องนี่
เอาก่อนเจ้า
นี่ วันนี้ครับ มาต้อนรับเบาเตอครับพี่น้องนี่ซอยจุครับนี่อันนี้จุตับเนาะไอเตอเนาะกินดิบๆนี่แซ่บได้นี่ชิมเจียววะนี่ชิมเจียวนี่
ตับ
เอาเลยครับบอกเกรงใจไปได้บ่นี่ฮะเอาได้
เอาแหม
นี่ เจียวแซ่บพอดีเลย
น่ะ มันแซ่บน้ำแจ่วบ่หรือบ่แซ่บน้ำเนื้อบ่
ข้างหน้า
นี่มึงดู ไปกลืนน้ำลายนำพุ่นน่ะเต้ก็กลืนน้ำลายพุ่นน่ะเต้โอ๊ย
โอ้ย ไอเตอ
เอ้อ
ติดใจแซ่บเลย เอาคำหนึ่ง แซ่บแซ่บ <laughs> พี่น้องครับนี่ โคตรแซ่บเลยสะพอแล้วไอ้บ่าวเท้าจะกินเอานะ
เออกินคุมื้อ บ่าวเฒ่าครับ เออใส่ผักนำ เน้นเข้าไป
สุดยอด เอาไหมเอาเจ้าเอา
ใส่เบิ่งตัวใหญ่ๆนี่ นี่บ่
แมน
โอ๊ยเต้เอ้ย
พี่น้องครับ
ขะล่นเข้าคุ้มซาวแล้วนี่พี่น้องนี่
เอาบ่าวเตอเจ้านี่ข้างขนาดนี่ โอ้ย
เอาเต้ก่อนเอา
ตับหวานนี่มันจับยากอยู่แล้วมันลื่นเนาะ
แม่นมันลื่นนะมันลื่นนะ มา บ่าวภูมิเฮ็ดแซ่บเว้ย
โอ้ยบ่าวเตอไปเลยเจ้าเนาะ
บ่าวภูมิเฮ็ดแซ่บแท้แจ่วฮะ
ทำไมบ่าวเตอเจ้า จูหวานนี่น้องเอ้ยบ่นะ น้องครับ อีสานบ้านเฮาครับ
แกงสู่พี่สู่น้องกิน
อาหารอีสานนี่แซ่บทุกเมนูเด้อ อ่อมเขียดใส่แมงละงำตัวเหนียวแมงตับเต่านี่ เมนูเฮ็ดง่ายเมนูนี้นี่
เห็นปะ
เป็นแล้วนี่
ไปเฮียนมาแต่ไส
หลักสูตรนานาชาติ
บ่
มหาลัยดงโดก
ว่าแล้วมันแก้วครับเต้ ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นั่นคือเต้ทิพย์นะครับพี่น้องครับ เพิ่นมีช่องของเพิ่นนะครับเต้ทิพย์นะครับ สามารถเข้าติดตามได้เลยพี่น้องเอ้ย มา โอ้ยมันอยากมื่นจังหน่อย น้องเอ้ยปิดท้ายซะละบ่าวภูมิให้ปิดท้าย แซ่บพี่น้องเอ้ย
เสียบนะ พี่น้องเอ้ยสุดยอดนี่คักขนาดนี้เอาลงกันแล้วนี่
เอาลงเลยบ่ ต่อกันเลย
ต่อกันเลยนี่สักหน่อยหนึ่ง
พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็เฮ็ดกินเป็นได้นี่ เบิ่งวิธีการ
แนวหากินยากนี่ครับได้กินเฉพาะยามนี่แหละยามหลังปีใหม่ไปหาเดือน3เดือน 4 ยามเข้าหน้าปังหน้าแซงหน้าเบาเตอนี่
โอ้คือแซ่บแท้วะ
แมงละงำตัวเหนียวแมงตับเต่านี่ อาหารอีสานแซ่บนี่ ปรุงได้ป่ะนี่ฮะ
อุ้ยหอม ข้าวเบื่อบ่
ข้าวเบื่อแล้วนี่
ข้าวเบื่อครับ
ข้าวเบื่ออุ้ย
เอาข้าวเบื่อลงครับบัดนี้นี่ ให้มันเหนียวบ่ข้าวเบื่อนี่
น้ำมันจะข้นเข้มข้นขึ้น
โอ้ให้มันเข้มข้นให้มันนัวขึ้นวันเถอะ
แม่นนะครับ
ผงชูรสใส่อยู่บ่
ใส่แล้วบ่ใส่บ่ได้แม่น
โอ้บ่ได้เด้บ่ได้เด้ อ้ายขอเด้ผงชูรสนี่
คนสิตายย้อนบ่ได้กินผงชูรสแหละ
เออขอนำหลายๆเถอะคันสิบ่ใส่นี่ใส่ให้อ้ายจัก ซองหนึ่งนี่ มันมักแท้ผงชูรสนี่ อยู่เรือนนี่ตู้อินดี้นี่มาสิเขาหยังวะ
ใส่ข้าวคั่วน้ำนี่
มันบ่โพดแท้หยังวะ โอ้ย
ใส่ข้าวคั่วนี่เพิ่มความหอมอย่างนี้
นี่ว่ากินข้าวเหนียวอยู่เรือนคือแซ่บกินดีกินดีแท้ซั่นนี่ไปถามตู้อินดี้ตู้ดีวะโอ้ยก็มาสิเข้าแล้วว่าซั่น
อันนี้คือปลาแดกสุกแล้วนี่ฮะ
ปลาแดกต้มแล้ว
แม่นครับ
โอ้หอมนี่ปลาแดกนี่มาแต่ไสนี่หึ
มาจากไห
เฮ็ดเองบ่แม่โอ้ได้การซะ
มาจากไห
อื้อหือหอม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 ปลาแดกนี่ มันก็ใส่หลายซ้อนแต่ละเพิ่นนี่
มันจะแซ่บ ความแซ่บที่บนนี้นี่เฮ็ดกับข้าวค่ะ
อิหยังอันนี้
แป้งนัวผงชูรส
นี่ล่ะนี่ล่ะซ้อนหนึ่งโลด นั่นล่ะ
อ๋อนี่ประมาณนี้
ได้การ
ง่ายกว่าแกงหน่อไม้หลายหน่อไม้นี่ยุ่งยากหลายขั้นตอนเลย
หลายขั้นตอนเนาะ
ซิมก่อนเด้อจากข้าวหนึ่งเด้อ
พุ่นน่ะโอ้ยน้ำลายเหยพุ่นน่ะพุ่นน่ะคนเบิ่งกันจนสดน้ำเลยเด้อ <coughs> นั่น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  ไปไหนพี่น้อง นั่น เบิ่งบ่าวภูมิเราสดเนี่ยเราใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ปลาแดกอีกพุ่นน่ะ
มันยังจางอยู่น้ำมันไหล
โบ้ยเบิ่ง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 พี่น้องกำลังเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องก็กลืนน้ำลายน้ำเน่นนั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 ่น
นี่
<laughs> อิ๊ว เออคักอีหลีเว้ย
สู้เข้ามากองนี่พี่น้องครับนี่
อยู่กับเชฟภูมินะครับ
ความเสียบแล้วฮะตักกินนี่เบาเตอนี่ทั้งแมงละงำทั้งเขียดทั้งแมงตับเต่านี่ กินด้วยกันมันจะกรุบกรุบกรุบกรอบนะใน้ปากแซ่บแมน
โอ ครบรสเลย โอ้ย
นี่
ครบเครื่องนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูสุดเด็ดของเรา นะครับเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำมันต้องแซ่บ
รอบท้ายเลยวันนี้ฮะ นี่รอบท้ายนี่สุดยอดของความแซ่บของอาหารอีสานนี่ผักดางขมใส่ปิดท้ายนี่
โอ้ บึบลงไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับปิดฝาหม้อบาดที่นี่คุณผู้ชมครับ
เอาละครับพี่น้องครับ
ขณะนี้เราก็ปิดหม้อเรียบร้อย
รอให้มันสุกกว่านี้ฮะแล้วเลยไม่ต้องปรุงแล้วไม่พอละ
แล้วล่ะครับบัดนี้
นี่พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่
บ้าบ่ภูมิใจ
เดี๋ยวหากินยากเลยเนี่ย
เฮ็ดให้กินปานนี้มันบ่แซ่บมันฮู้ไปนะ
เอาได้บริหารตักได้บริหาร นี่
โอ้ยหอม หอมขนาดพี่น้องหอมขนาด
โอ้แมนก็มีนะแมนตัวเหนียวนี่
ยาวๆครับบ่
แมนครับตัวเหนียว
ผักขี้ขมนี่แหล้วมันแซ่บนะ หูดใส่หูดใส่โลดเด้ ยายดอกพากินนะ แต่ยังน้อยๆก็ไปไต่แหละ
เก่งปลาคอเนาะเธอหน้าเนาะ
ไต่ในทุ่งนาหมองเป็นทรายนะภูมิ
เอาสมิคอเนาะเนาะ
สำนี้ละ
นี่
อ๋อมันถ่ายรูปสวย
นี่ครับพี่น้องครับแล้วนะครับแนวกินนี่
ตอนนี้แล้วเนี่ยกินเฮากันเลย
ผมหม้อเนี่ยสุกแล้วนี่
ธรรมชาติเนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ได้แท้
บ่าวภูมิซอยเนื้อได้พี่น้องเอ้ยซอยจุ
มาเด้อมาเด้อ
มาแล้วเต้ทิพย์มากิน
มืดโมกคักมานี่ฮะเสียป่านนี่ นี่
จับขนาดมาเพชรอันนี้
สิหมดหน้าเบาเตือนนี่ข้างหน้านี่ ผ้าขี้ริ้วนี่
ตาแซ่บแท้อันนี้
พี่น้องนี่ เกี่ยวนี่โคตรแซ่บเลยบัดนี้ฮะนี่
คือมาค่ะอาจารย์เนาะ
ขม
หืม
นี่ขมขนาดนี้
อืม ตาแซ่บ คุณอะ
หลายๆคนนี่สุดยอดได้นี่ มาแล้วครับมากินข้าวในกันครับข้าวสวนครับเบาเตยก็มามานี่
โอ้ อย่างนี้ จ้า
นี่พี่น้องเลย
จิ้มจิ้มนะคะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บค่ะ
นี่ก็แซ่บๆอันนี้
แซ่บบ่วะ
แซ่บหลายแซ่บ
แซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บมาเด้อ
เอื้อยเด้แซ่บอยู่วะ
แซ่บ แซ่บหลายเลย
มะเขือ
โอ้คาเขียวได้นี่
นี่พี่น้องสุดยอดเลยนี่
แซ่บเนาะ
เอาเจ้ากินมาน้ำไทยมาน้ำเจ้าปุ่นนะ
โคตรแล้วนี่ โอ้เห็ดแซ่บป่านนี้เนาะภูมิเนาะ คุณพ่อเมียหักเมียหลงแล้ว
น้ำจิ้มมันแซ่บอะ
ได้ไหม
น้ำจิ้มแซ่บหลาย
แม่กินซอยจุครับลองเบิ่งให้เพิ่นลองเบิ่งนี่
ได้แม่ครับบ่ ยี่แม่กินซอยจุครั้งแรกครับ
จุจุ
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่บ่าวเต๋อเอ้ย
นี่
โอ
โอ้
มัน้แซ่บเด้
ปกติเขากินซอยจุนี่เบาเตอมันต้องมีเหล้าขาวเป๊กเด็กจะแซ่บนี่
กินเลยเด้อนี่กินเลยเด้อนี่มาเด้อนี่ นี่
แต่น้ำลายไหลเลย
ไปได้แม่คักเนาะ กินแล้วติดใจเลยบัดนี้เจ้าฮะ
แม่เจ้าบอกเอานะบ่เป๊กเลย
สุดยอดครับพี่น้องครับวันนี้อาหารบ้านนาแต่ว่าสุดยอดของความแซ่บครับ
แซ่บอีหลี
ไปกินอยู่ร้านอาหารบ่ได้มีเด้อนี่ แกงอ่อมเขียดนี่
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเถอะนะ เปิดมานครพนมมาโทรหาเราเด้อ
ความสุขของคนไทยบ้านครับ
แล้วกระปุกกระปูเนาะ
นี่ความแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่
ตัวน้อยตัวเดียว
นี่บ้าเตือนี่แซ่บนี่
ยังบ่ขาด
เรียกว่าอย่างนี้ คู่คะน้าเด้อวะ
ขันยา
ปูคะนา
คู่คะน้าแซ่บนี่
เนาะ จำหลายเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดนี่คู่คะน้า คันเทนาย่างเนาะเรื่องกันเนาะ
ทำแท่หน้าย่างแล้วแซ่บนะ
โอ้สุดยอดเลย
แซ่บสุดเลยพี่น้อง